ครับดูภายในห้องน้ำนะครับ นี่ฉาบเสร็จหมดแล้วครับพร้อมพร้อมปูกระเบื้องนะครับ ฉาบสำหรับปูกระเบื้องนะครับ นี่ครับ พร้อมปูกระเบื้องนะครับฉาบเสร็จแล้วนะครับในห้องน้ำก็ก็ห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี่ก็ ฉาบเสร็จหมดแล้วนะครับผม นี่ครับ ฉาบภายในบ้านนะครับเสร็จหมดแล้วนะครับผมนี่ครับ ครับ ห้องนอนสองห้องก็เสร็จหมดแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ช่างกำลังจับเจ็บนะครับเจ็บเจ็บชาไปที่เขาปัดใส่ท่อไฟนะครับ ด้านนอกก็ปรับปรับดินให้นะครับปรับดินให้ อันนี้ก็หาลายหาลายขึ้นโครงหลังคา โครงหลังคากันศาสตร์นะครับ นี่ครับ ครับ